นี่คือยานพาหนะคู่ใจของนายวีรพงษ์ชมรุก พนักงานส่งเอกสารบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ซึ่งเมื่อวานนี้เขาโชว์ผลงานขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามผู้ก่อเหตุแทงนายจ้างตัวเองจนเสียชีวิต จากถนนเลียบทางด่วนรามอินทราไปจนถึงสามแยกสตาร์ไลท์จังหวัดฉะเชิงเทราระยะทางรวมกว่า สี่สิบ กิโลเมตร เขาเลือกที่จะไปทำงานสายเพื่อติดตามผู้ก่อเหตุแล้วรายงานพิกัด โดยโทรศัพท์แจ้งประสานกับสถานีวิทยุจสร้อย ซึ่งนี่เป็นผลงานที่แสดงได้ถึงประสิทธิภาพการแจ้งเหตุเตือนภัยสังคมและสัญชาตญาณของพลเมืองดีคนนี้
ชั่วโมงนั้นคือขับรถตามอะไรแรกที่ผมคิดคือจำกทรถรูปพรรณสันฐานรถแล้วก็คนคนร้าย แล้วก็โทรแจ้งจสร้อยเพราะว่าผมเคยลองเคยเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบว่าประมาณว่าเออเจอรถชนกันแล้วเราโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งหรือโทรแจ้งเจ้าที่ตำรวจ ค่อนข้างที่จะรับสายถามว่าช้าไหมก็ไม่เชิงว่าช้าแต่คือรับสายแล้วมันมันไม่มันไม่ไวเหมือนเจ้าที่จสร้อยเพราะถ้าโทรมาที่เจ้าที่จสร้อยปุ๊บเขาจะประสานงานได้ไวมาก
ด้านผู้จัดการฝ่ายรายการสถานีวิทยุจสร้อยพูดถึงนายวีรพงษ์ว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ทำความดีต่อสังคมโดยจิตสำนึกจริงๆ ซึ่งปัจจุบันการแจ้งเตือนจากประชาชนเองถือว่ามีบทบาทมากต่อการเข้าระงับเหตุอาชญากรรมต่างๆ สิ่งที่สำคัญและมีคุณค่ามากที่สุดคือการมีจิตอาสาของทุกคนที่ใช้ชีวิตกันอยู่ในสังคม
คิดว่ามันเป็นการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นในในสังคม แล้วก็จสร้อยเองเนี่ยถือว่าเป็นสื่อหนึ่งเป็นช่องทางที่เปิดโอกาสให้คนสามารถที่จะได้แสดงน้ำใจ ได้แสดงอะไรที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ซึ่งเราเองเนี่ยก็มีเครือข่ายในการที่จะติดต่อกับหน่วยงานต่างๆ เวลาที่คนแจ้งเข้ามาแล้วเราก็จะประสานงานให้ ซึ่งก็ถือว่ามันก็จะทำให้เรื่องราวต่างๆเนี่ยมันมันมันคลี่คลายหรือว่ามันสามารถที่จะจบลงได้ด้วยดี แล้วก็เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ
การกระทำของนายวีรพงษ์ครั้งนี้ นอกจากจะเป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคมในเรื่องของจิตสำนึกแล้ว ยังเป็นแบบอย่างของการมีจิตอาสา ถึงแม้ว่าปฏิบัติการของเขาจะมีความเสี่ยงอันตรายเพียงใดก็ตาม แต่สิ่งที่จะทำให้เกิดภาวะฉุกคิดของคนได้ นั่นคือความรับผิดชอบต่อสังคม ในการช่วยกันแจ้งเตือน เฝ้าระวังภัยร้ายต่างๆที่จะเกิดขึ้น โดยไม่เพิกเฉยเพียงคิดว่าไม่ใช่เรื่องของตัวเอง ประเสริฐแสนประเสริฐถ่ายภาพ ภควัฒน์ ชมศรี เดลินิวส์ทีวี รายงาน